นี่นะคะทุกคน ดูสวนหน้าบ้านของเรานะคะ แล้วก็มีเห็ดอะไรไม่รู้มาเกิดอ่ะทุกคน ไม่รู้กินได้หรือไม่ได้นะคะ เนี่ย เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้จักบ้างคะเนี่ย มันเห็ดพิษหรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่สวยมากเลยนะดูดิ อยู่สวนหน้าบ้านเรานะคะ มันเกิดอยู่ในกระถางอ่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ฝนตกนะมันก็เลยเกิดดูดิ เราปลูกผักที่หน้าบ้านเรา อันนี้ผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วมันก็มาเกิด ดูดอกมันสวยมากเลยนะ เนี่ย ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่า เห็ดพิษหรือเปล่าคะ ใครรู้คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะคะ สองพี่น้องก็ไม่กล้าจับนะคะ
ใบงานน่ะเดี๋ยวก็ยาว
มีขาด้วยนะคะทุกคน ดูต้นมะละกอไม่เป็นลูกสักที เนี่ย
แล้วไม่เอามาล่ะ
ต้นใหญ่แล้วนะคะ แต่มันไม่เป็นลูกให้เนาะ ใครมีวิธีทำให้มันเป็นลูกบอกสองพี่น้องด้วยนะคะ วันนี้เรามาถ่ายไอเห็ดให้ดูนะคะว่า มันคือเห็ดอะไรนะคะ เพราะว่าสองพี่น้องไม่รู้จักนะคะ
ลืมเตือนนะ
ให้ทุกคน
ไปถือเข้าไปใน
ดอกมันสวยมากเลยนะ แต่ไม่แน่ใจอะค่ะ ว่ามันคือเห็ดเบื่อหรือเปล่า ใครมีความรู้เรื่องเห็ดนะคะ บอกสองพี่น้องด้วยนะคะ ว่ามันเป็นเห็ดชนิดใดนะคะ เราก็ไม่กล้าจับเนาะเราก็กลัวมันเป็นเห็ดพิษนะคะ แค่นี้ละค่ะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกสองพี่น้องด้วยนะคะ